นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ
นี่ตักอันนี้
ลาบของเราลาบเป็ดของเรา
อาสาตักใส่นี่ไง
ลาบเป็ดนครพนมมาเป็นคู่แข่งของลาบเป็ดอุดร <laughs> ดูคุณภรรยาผมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าแสดงว่าเมนูนี้ผ่าน
อร่อยเลย
อร่
อร่อยเลย
อย
เดี๋ยวแบบคนของไปเลย
อร่อยนี่ครับ
อัน
เราใช้ถ้วยแบบนี้นะครับมันน่ารับประทานอย่างยิ่งเลยครับอ่ะ เป็นไงข้าวเหนียวใช่ไหม
นี่ข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่คุณทานกับอะไรนะครับคุณสาวขอกินข้าวเหนียว
กินแต่ข้าวเหนียวดิ
ลาบเป็ดไง
นี่ ผมกินกับข้าวเหนียวผมหลับเลย
นั่นนะข้าวสวยในถุงน่ะ
ก็หลับสิประเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
ข้าวสวย
ไอ้ปูแดงให้ไปเอาของอีกแล้ว
อ่ะปึ๊บเลย นี่แล้วตามด้วยข้าวเหนียวเป็นไงโอ้โหฟับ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 รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากกลมกล่อม
ผมกรอบนะ
อันนี้แบบชอบไม่เผ็ดมาก
อ๋อนี่แบบไม่เผ็ดมาก แล้ว เนื้อเป็ดเป็นไง
นุ่มไม่เหนียว
นุ่มนะครับให้ชัดกินหน่อยครับ
แดงอ่ะ
อร่อยสุดๆคร
เอาคอใช้มาต้มน้ำซุป
ั บเมนูเป็ดๆของเราวันนี้ครับลาบเป็ด
ไอ้แดงอ่ะฮะไอ้แดงอ่ะ
นครพน
ไอ้คอมันเอามาจากพี่สาวด้วย
ม
ตักไปเลย คอไปเลย
อร่อย
หนึ่งอย่าง
พี่จ้าพี่จ้าก่อน
แต่ก็ไม่เผ็ดมาก
น่ารับประทานอย่างยิ่งเลยครับอ่ะ เป็นไงข้าวเหนียวใช่ไหม
นี่ข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่คุณทานกับอะไรนะครับคุณสาวขอกินข้าวเหนียว
กินแต่ข้าวเหนียวดิ ลาบเป็ดไง
นี่ น้องปูเราจัดน้ำซุปให้พี่แอดด้วยครับ
ลืมแล้วนี่เนื้อเป็ด
นี่
เดี๋ยวลืมเห็นไหมจะลืมแล้วอย่าไปใส่ถุงร้อนนะใส่ถุงต่างหาก
น้ำซุปอร่อยอร่อย
วางตรงนี้
เดี๋ยวไปก่อน
น้ำซุปอร่อยอร่อยโอ้โหเจ้มจ้นเจ้มจ้นนั่น
ไปชิมดูดิ
ต้องมีผักชีนิดนึง
นี่ไง
ความอร่อยอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> ร้อนเลยอ่ะใช่ไหม บอกพี่มีคนมาถามผมนะ ว่านี่ที่เพจ เขาบอกว่าผมก็คิดถึงพี่เลย
นางงิ่งเลย
เพราะไม่มีใครมาถ่ายให้ผม บอกใช่ใช่เพราะผมลง Facebook ด้วย YouTube ด้วยอะไรเงี้ย
แล้วคนก็มาซื้อจริง
ก็มันมีฐานมันมีซอยบอกอ่ะ
แล้วก็มาเข้ามาในซอย
เขาก็ เขาอาจจะอยู่แถวนี้เขาเฮ้ยไหนว่าเจ้านี้มีจริงเปล่าวะ20 บาทเหรออะไรเงี้ย
แล้วก็มาถามคุณไง
ตอนนี้ไม่มีแล้ว 20 บาท 30
เขาขอบคุณใหญ่เลย อิ่มไหมครับอิ่มไหมลูก
เอาดิแม่แม่กินแม่นั่งกินแม่
อิ่มไหมครับ
กินแน่
เอาอีกไหม
เดือดแล้วครับ น้ำซุปของเราเดือดปับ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 หอมมากด้วยหอมมากด้วย
หน่อไม้ก็พอป่ะล่ะน่ะ เดี๋ยวไม่พอนี่มันยังไม่ล้างเลย
นะครับ น้ำ
ปล่อยไปนานๆมันจะใส
หัวเป็ดคอเป็ดนะครับเดี๋ยวไปชิมไปซดกัน <laughs> ฮะอร่อยแน่ๆอร่อยแน่ๆโอ
ทั้งค้อเป็ดทั้งเนื้อเป็ดซื้อมา3-4 ถุง
เป็ดเป็ดเป็ดกาบกาบกาบแล้วทำน้ำซุป
ซื้อมาไว้ไง เพราะว่าทีแรก
มารับประทานกันครับ
เราสั่งตัวนะก็จะมาให้แอด้วยให้เราเก็บไว้ด้วย
สองช้อนเป็นไง อีกหน่อยไหมถังหน่อย
เอาเนี่ยนะเนี่ยพริกเนี่ยใส่เนี่ย เนี่ยข้าวคั่ว
เดี๋ยวไปซดกันโฮกๆเลยขออีกคอได้ไหมครับขอช่วงคอมัน ตามด้วยคอเป็ด
ไม่มันเป็นหวงอะไรนะไม่คลองนี่อันนี้นี่เอา
นั่นไงนั่นไงคอเป็ดปากเป็ดครับกินแล้วรวย <laughs> มาแล้วครับเติมไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับนี่แหละครับน้ำซุปของเราครับ
หอมไงแอ
นี่หอมหอมหอม
หอมแล้วก็ข้าวคั่วพริก
โหน่ากินนะ แล้วใส่อะไรอีกพริกอ่ะพริกป่นนะพี่น้อง อ๋อ ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่ว
เป็นผู้มองไปนอนบ่อยอย่างนี้ ส่งคารถ
เฮ้
เล็ก
พริกป่นพริกป่นพริกป่นระวัง มันจะ
ค่อยพูดโรงงานค่อยเราไป
กระเด็นใส่แล้ว
ตรงไหนเนี่ยนี่นะ
ซื้อเครื่องซื้อพ่อ
ไม่เยอะเลย ลงไปเลย
เดี๋ยวมันไปส่องไม่รู้
พอ
พริกป่นพริกป่นพริกป่นบูบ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 
เลยแหละ
ด้วยน้ำปลาอร่อยอร่อยของเรา รสชาติ <laughs> อร่อยแน่แน่อร่อยแน่แน่
จะซื้อมีดขาวแล้วไปไหนแล้วมีดด้ามไม้
นี่ครับ
มองไม่เห็นแล้ว
อร่อยแน่ๆครับพี่น้องครับพี่น้องครับอร่อยจริงๆครับเมนูวันหยุดสบายๆวันศุกร์นี้
ได้
พอ
ความ
ผักแพรว
ยกขา
สุข
ใส่เนาะผักแพรว
อะไรนะ
ความสุข
ได้แหละ
ที่หาได้ที่บ้านพี่สัญญาครับ หลังจาก54ครับมากันได้ครับเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อ่ะกินได้ไหมอร่อย
อร่อยไหม
สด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 
เอาไปปรุงใส่พริกอร่อย
เนี่ย
ใส่พริก